ตัวผู้ตัวเมียไหน
ตัวเมีย
สองตัวไม่เห็นนี่นะ
ตัวเมียเอ้ยปลากึม
ฮะ
ปลากิมปลากิมไม่ใช่ปลากึมปลากึมภาษาบ้าน
<laughs> ตัวเมียตัวเมีย ฮะ
นี่ได้ได้ได้
ไหน
แข็ง
เฮ้ยตัวผู้เฮ้ย
อันนี้ปลากัดหรือปลากึมนี่อยู่ไหน
อันนี้คือประกาศกึม
นี่ได้ได้สองตัว
ไหน
นี่นี่เขียวเขียวเขียว
อุ้ยเขียวอือเลย
อีเขียวอึมครึมตัวใหญ่ด้วย
บอกแล้ว มันกูยังหาไม่ได้
เฮ้ยไปเบ็ดมา ตีเยอะตีไปยัน
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมมันเอฟนะครับวันนี้มาหา สันปลากัดครับ
เดี๋ยวยุ่งคุ้มอ่ะบอกเลย
ถือดิ
เอา
เฮ้ยไปวันนู้นใส่วันนี้กูว่ามัน
ไปวันนี้มาหาปลากัดไก่ครับวันนี้ขับรถมาอย่างไกลหน้ามาเกี่ยวโหดแรงอ่ะ
มาหาทำไมทำไมไม่จอดแวะจับบันตะไก่
ทำไม
ต้องประกัด จอดแวะจับบันตะไก่
โอ้ยอะไรของมึงเนี่ย
เดินเข้าไปนี่หาบอนบานขาย
มีไหม
ไม่รู้ เขาเรียกว่าบอนนาเห็นไหมเป็น
คอยดูว่านี่จะมาไม่มาเถอะ
ไปบนด้วยไปบนนู่นด้วยบอกบนด้วย
ไปละ
ไปหาไปหาดีกว่าคนสวย
เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ด
หาคนลำรวยมันอาจจะมี
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
แต่วันนี้กูก็ลองมาหลายอย่างผมไปตรงนู้น
วันนี้หมายหลาย
ไม่อะไรที่หายเลย
แทงไม่ลง
น่าจะมีแต่ว่ามันไม่อะไร
อ่ะ หมายังหมายัง
ยัง หวาน เอ๊ะทำไมวันนั้นหนามันลึกๆกว่านี้วะ ฮะ
เหลือแล้ววันนี้มันเหลือกว่านั้นอีก
เนี่ยตรงนี้น่ะ
วันนั้นนะมันเหลือกว่านี้อีก
นี่มันกูไม่ว่าตรง
แล้วเขามาแหวกใส่เบ็ดได้นี่
ที่ไปตรงแถวนู้นเลย มึงเห็นกูไม่ว่าหนามันตื่นเลยตรงนี้
น้ำมันตื่นเลยน้ำมันเหมือนกัน
ไปเอาเบ็ดมาใส่ไว้ มีไหมเนี่ยแม็ก มี
นี่
ไหนวะ
กูได้ละตัวหนึ่ง แต่ตัวน้อยป่ะ แม็กเอาน้ำใส่ด้วย เอาน้ำมาใส่ด้วย
ว่ามีเสียงไหม
เฮ้ย กูเห็นปลากัดอะไรเหรแต่ตัวน้อยป่ะ ไหน ไหนหอยหักไหม ตัวผู้ตัวเมียไหน
ตัวเมีย
สองตัวไม่เห็นนี่นะ
ตัวเมียเอ้ยปลากึม
ฮะ
ปลากิมปลากิมไม่ใช่ปลากึมปลากึมภาษาบ้าน มึงเดินมานี่นะเดินมานี่ทาง
บ้านเองเนี่ยเรียกแปลกกว่าเขา
นี่นะนี่นะ
ไหนเซียนเนี่ย
เป็นตัวนึง
เฮ้ย เซียนเนี่ยเอาเรื่องวะ
เขียวไหม
เฮ้ยยักษ์เนี่ย
เออปลากัดตัวเมีย
ดีด
อ๋อเซียนเนี่ย
หมันละ
เดี๋ยวเราตั้งน้ำให้เซียนเนี่ยก่อน เฮ้ยเซียนเนี่ยแม่งหมันก็ทุกคนเลยวะไอ้วันแรกกูมาแม่งกูคุยตักได้ไอ้วินแม่งตักได้คนเดียวเลยวันแรก อ่ะเซียนเนี่ย
นี่ไม่สวยว่ะ
ไหน ตัวเมียตัวเมีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เว้ย โยนลงน้ำอ่ะ
มึงไม่เอาหัวใส่ก่อนนะ
นั่นนั่นนั่น อยากได้ปิงอะครับ
นี่เรียบร้อย ตัวแรกพี่น้องเอ้ย ไหนยังเซนแม็ก
ตัวแรกแหกมัน
ไหนไหน
แหลมเจ็บแล้ว
ไหน
โอ้แต่ตัวเมียหา
ประกาศ
กึมกัดบินมาดูดู
ไหนไหนดูดู เฮ้ย
แต่ปลากึมหาความมึง
ทำไมมีแต่ตัวหน่อยๆวะ
ดูปลากึมไหม
ประกาศแต่ประกาศหน่อย
เอาไหม
อ่ะ
มันจะมีเจ้าอยู่
เออแม็กเอาเร็วๆแม็กจับแม็กจับแม็กจับเร็วๆแม็กจับเร็วๆฮะ
เอฟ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  เฮ้ยได้ได้ได้
ไหน
เดี๋ยวไหม
แดงแดง นี่เขียวแดง
เฮ้ยตัวผู้เฮ้ย
โอ้เจนเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยงามงามงาม
เจนเนี่ยจริงวะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ
เอฟนะ
นี่ครับพี่น้อง วันนี้อยู่กับบังบังเนี่ย
บางนี้
ตัวผู้ตัวผู้เลยตัวผู้ไว้
เปิดให้นางพิจารณา
เฮ้ย หายหายเนี่ยจับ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 
ไอเอฟ ไอเชี่ย
งามงาม
ไอเวน
อุ้ยหายหาย
อู้อู้เขียวเขียวเขียว
ไอ้แม็กมาจับดูแม็กมาจับดู
อู้
โอ้ยได้เขียดได้เขียดได้เขียด
อู้เขียว
กูได้เขียด
อู้เขียว
ไหนพี่ไหน
อู้เลยจ้า
ไหน
อือเขียวอื้อเลย
ตัวน้อย
ไหนไหน
ดู
ไหน
เขียวอื้อเลย
นี่
เฮ้ย
เฮ้ยผมจะได้นะ
เฮ้ยเวน ให้เยอะนะเขาทิ้งเลย ไหนแม็กดูด้วย
ไม่ได้โยน
โชว์ดิ
ไปยิบนะเว้ยยิบไปบีบหัวมันขึ้นมา
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียนี่
ตัวผู้
แม่ในกระตะในเนี่ย
ได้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 
ไหน ตัวผู้ตัวเมีย ไหน เอาใส่เอาใส่
ตัวเมีย
เอาใส่ไป จับใส่ มันกัดกูอีก
นี่ตัวเมีย
ใส่
สามตัว
สามตัวเหรอเสียเนี่ยเมาคนเดียวไหนวินไหน
ดูปลาอะไรเนี่ย
อันนี้ปลากัดหรือปลากึมนี่วินไหน
อันนี้ปลากึมปลากัดกึม
อยากหัวบวมนะ
อันนี้กัดละกึม
ปลากึมไอ้
เอาไปเลี้ยงว่าปลากึมไปเลี้ยง
โอ้เกตหายมืดไอ้เหี้ยซึมเลยไอ้ฮะ ซึมออกไอ้เหี้ย
ไปต่อไปต่อ
เซียนแม็กกู เอาพวกผู้ใหญ่ฟังแม่งเขาใหญ่มาฟังน้ำกันเนี่ยฮะ
อ่ะเส้นเนี่ย
นี่อยู่กันคนละฝั่งกัน
โอ้ได้เตะ ตัวน้อยไง
ไหน
มันได้ตัวน้อยไง
เฮ้ยตัวน้อยอย่างหลายเลย ปล่อยมันซะให้มันใหญ่ เดี๋ยวตัวผู้มาตัวหนึ่งครับพี่น้องเอ้ย บางนี่บังวิน เปลี่ยนจากเซียนเป็นบังเหรอไหน
กึม
ตัวได้ตัวน้อยสิ
เวียน
ไหน
เวียน กัดละกึมมาเขียวอื้อเลยเขียว
กว่าปลากึมเฮ้ย ใช่ไหม
ปากแมงแหลมเพชรเลย
ไหน
ได้ห้อยโคงละ
ดูเวียน
เนี่ย
ละกึมละ
เนี่ย
ปลาขนแหลมเลย
เนี่ย
ตัวใหญ่ไปปะ
ไอ้แม็กจับลงน้ำมาโอ้ทำบาปมันเว้ย
ได้ได้สองตัว
ไหน
นี่นี่เขียวเขียวเขียว
อุ้ยเขียวอือเลย ไอ้วินนี่ตัวผู้วิน
ตัวผู้กับตัวเมีย
นี่
ยื้ออึมครึม
จับใส่เนี่ยจับใส่จับได้ดีๆจับตัวผู้ใส่ก่อน
เรียนไอ้เรียนนั่นนี่กูไม่หมาเลย
เฮ้ยไอเนี่ยมาไอ้วินไหนมาเลยวะ อู้ตัวนี้เขียวเออเลยไม่ใช่ไหมมันไหนเป็นแมวมันได้คนเดียวนะเฮ้ย
ได้
แบบแม่เส้นแม็ก
ตัวเมีย
อ่ะตัวเมียใส่
ตัวเมีย
เดี๋ยวไปวิ่งพูดแม่งมันมาเลยเฮีย
<laughs> เฮตากามันกว่าวินกูวะ
น้องผม
ได้ตัวเมียอีกแล้วเฮ้ย
เอาใส่เอาใส่เลย จับหัวมันใส่
เฮ้ยเดี๋ยวกู
เอาใส่เลยกูมีบ่อหน่อยอยู่
เดี๋ยวกูเอาลงถอดขอบแม่งดอก ไหนละหายเห็น
ใส่
เฮ้ยเดี๋ยวตัวเมีย
เอาตัวเมียมาใส่นะ
ตัวนี้เยอะดีป่ะ
เอาใส่เอาใส่
ปักกึม
มีตัวมีตะกัดปะกัด
ปักกึม
ปะกัดปะกัด
ปะกัดป้า
เออเออ
อะไร
โอ้พี่น้องเอ้ย
ไม่ได้เรื่องเลยไอ้เหี้ยวิ่ง ไอ้สัส
<laughs> ใช้ตะกร้าดีกว่า
คือ ไอ้เหี้ย
ไหนไหน ตัวน้อยเอาตัวน้อยปล่อยไว้ปล่อยมันเลย
เด็กตัวน้อยเนี่ย
อุตส่าห์จะเอาของใหญ่มาตักเหมาะใหญ่จะ
มาบน
<laughs> กาบะตักขึ้นมาทีหนึ่งประมาณสิบตัวเลยเนาะ
มาถึงปุ๊บไอ้เหี้ยไม่ได้เลย
ไหนเช่นแม็ก
ตัวหน่อยพี่
เอาใส่เลยเอา
ไอ้นี่
เอาใส่
น้องงามแล้ว
เนี่ยมีขากูเลย โอ้ เกินไป
โอ้รถ
นะ
เออ
ไม่ใช่กับเมียนนี่เมียนดอก
มันคัดกับแมนมั้งนะ
เขาว่าตัวใหญ่มักจะหลุด
โคนเต็มเลย
โอ้มีขากูเลยทีนี้ ทิ้ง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 อันนี้ทิ้งทิ้งก็ทิ้งทิ้งละไอ้สัส โอ้ มี หาโอ่งกูเลย
มึงเอาของกูมาตักแล้ว
ถือด้วย อยู่ไหน
นู่นน่ะ มึงเดินฝั่งนู่นเลยยีกูนี่อีก
ฝั่งไหน
นู่นน่ะเดินไปฝั่งนู่นน่ะของสวิงก็อยู่นู่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ
อยู่งั้นอันหน่อย
เออ
โอ้ทำกับมีขาดแต่กันเหี้ย
มึงคอยดูหมานกว่านะเว้ย
เอ๊ะเชื่อกันเอฟเอฟ
มีไหมเส้นเนี่ย
เอฟ
ฮะ มาเอามา
เอฟ
<laughs> อ่ะจับใส่
เอฟเอฟ
ตัวน้อยปล่อยหลุด
เอฟไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนดูตัว
ตรงนี้มีแต่หนังใหญ่เลยเดี๋ยวนี้
เอฟ
เฮ้ยปลากึมหน่อย
เอฟ
บุ้ย
<laughs> อะไร โอ้ มา
เชื่อไหมครับ
โอ้
ไอ้เหี้ยไอ้เวนอะไร
โอ้ยคือแข็งเลย อ๋อ นานมันลึกชิบหาย
ทิ้ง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 เออทิ้งทิ้งไป
กูละข้ามมาข้ามไอ้วินเลย แม่
ไม่ใช่แล้วมันมีตัวสีกับประกัด
รองเท้ากูทิพ
มีคนใส่ตะกาบไปให้มันหมันนี่
ไอ้สัตว์อันหน่อยๆหมาเนาะ
อืม เพราะอันนี้ใหญ่กูบ่ได้
นี่รองเท้าทิพ
เว้ยเอ้ย
หอย
เที่ยงแล้ว
<laughs> ยังชอบไอ้วินเลยวะ
ไม่เรื่องเลย
โอ้ย
ทันเลยยินแม่ ร้อนด้วย
เฮ้ยมึงถือนี่ดิ ไปเถอะมึงถือก่อน
โยนมาโยนมา
ตกปั๊ม
มึงโยนแรงแรงไอ้วิน ดีทั้งโทรศัพท์มึงมันลงกัน วันนี้ก็ไม่ได้หาแล้วพี่
อุ้ยร้อน
คนสัตว์
เฮ้ยตัวอะไรเรื่อยๆนะตัวเรื่อยๆขาวๆเลยวินเลย
นี่ครับพี่น้อง
ก็ยิโซเซียนอ้อนใหญ่ตั้งสิบตัว
<laughs> กาแล้วกามันทำไมแบบโอ้ยอันใหญ่เลยไม่เหลือนะ
ใหญ่แม่งเหนื่อยกว่าหน่อยอีกไอ้เหี้ยเวลา
นี่มันล่า
เออ ไอ้คือมิ
เวียนกูเนี่ยไม่ไม่เป็นแบบมึงนะวินนะ
ไอ้เซียนเลยมัน ไม่ได้การเลยปะ
ตัวหน่อย
มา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 
หน่อยชิบหาย
เออมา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 
แมว
โอ้เหนื่อยดิ
ได้ข้าวหายหนึ่งเทียบ
กูล่าเลยเหี้ย
เมื่อกี้ตัวเหี้ยอะไรอยู่บนรองเท้ากูวะ พี่ได้ได้ได้ ตัวเมีย
อ่ะ เออตัวเมียมา
ตัวเมีย ตัวเมีย
เออมาเลย เฮ้ยตัวได้อยู่ใส่ได้ใช้ได้ใช้ได้ เอาใส่
เนี่ยเนี่ยดูของมึงดู
เฮ้ยหลุด ถือด้วย
ตัว
<laughs> ไปพี่ไม้ไปซื้อตะกร้ามา เห็นไหม
เฮ้ยหลุด
โอ้โหอะไรเว้ย
อะไรวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยสองตัวนี้ ให้ตายเลยเลยเด้อ เพราะเราก็ตายแล้ว
ขับรถไปพี่ไม้เลยไปซื้อตะกร้ามา ย้อนทิ้งเส้สวิงนี่
โยนทิ้งซะเขียนไม่เป็นเขียนกูเลย
<laughs> เนี่ย ไหนไหนดูดู
ดูอะตะการหน่อยตักไงก็ได้อ่ะ
อ่ะใส่
เราที่ลงไม่ได้เลย
เฮ้ยนี่แม่กูรออันนี้ไม่ตายสักรอบนึงจักเดี๋ยวจักเดี๋ยวจักเดี๋ยว
เฮ้ยทำไมมันเป็นไรงี้เฮ้ย
จักจักเดี๋ยวจักเดี๋ยว
มันดูตัวหน่อยทำไมเป็นอย่างงี้
จักรอบเดี๋ยว
<laughs> เปิดมาซะมันโดนกัดหรือเปล่า
มันเจอหอยคันแดด
กูจะกูจะลองเปรียบเทียบ กูจะลองเปรียบเทียบไอ้สัตว์
มา เจ็บโยโยลามดิเขียวลาม
ไหน อุ้ยไอ้บินตัวนี้โคตรสวย
กับตัวเมีย
เอาจับใส่จับใส่
สุดอะ ไอ้เหี้ยเอ้ยทำแบบนี้กูไม่ได้เรื่องเลย
<laughs> จับใส่ไอเนี้ยไม่ต้องให้มันตกเดินนี่จับใส่ดีๆ
เขียวลาม
อุ้ยอะสวยเลยเนี่ย เฮ้ยคิดถูกว่าให้เนี่ยมา
นี่ไงบิน
บอกแล้วไอเนี่ยเป็นเป็นเซียน
เขียวอลาม
เย็บ เดี๋ยวจะหน่อย
เขียวอลามอยู่ดีๆนะเขียวอลาม
อย่ามันตกอย่ามันตก
เดี๋ยวมันไม่มา
เออ
ไอ้ไอ้นี่ได้ยังได้ยัง
มีโคตรเขียวอ่ะ
น้องเจตกาด้วยจะถึงก็ดูแข่ง
<laughs> ไม่ใช่วันวินไม่ใช่วันของมึง
ในบ้านพ่อพวกกู
แต่ตัวเมียตัวน้อย
เขาเรียกตะกา
เอามา อยากจะบอกว่าวันนั้นไอ้วินได้หลายจริง
วันนี้มึงต้องแบ่งกูด้วยแหละวันนี้
<laughs>
เดี๋ยววันนั้นกูแบ่งมึงวันนี้กูต้องแบ่งมึงด้วยไม่ได้เยอะเลย อีกว่ะ
ใส่
นี่เลยเขาเรียกว่าเซียน
ไม่เจอเลยอ่ะ เฮ้ยก็เราขึ้นไปทางใหม่ที่ไปตั้งเนี่ยมันมืดหรอกกูว่า
เฮ้ยเมื่ออะไรมึงดูป่ะ
ดูป่ะ เดี๋ยวดูขวากูดู
<laughs> ไอ้มันเอาแต่ตัวผัวไม่เอาตัวเมียมันบอก
ไป
ไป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 
เจ๊ไม่ได้
แต่วันนี้กูเลือกกูไม่มาแล้ว
เอาไปทำไมให้ได้แม็กอืม
กูได้วะ
ไหน
เดี๋ยวปีกแม่งคานเฉย
ไม่ข้ามอยู่ต้นเผานี่ปะ
เป็นดวงเป็นดวง ตอนเป็นดวงมันจะอยู่
นี่อะไรที่ตัว
เออ
ได้ไหม
ตัวมึงไม่หมันมึงไม่ใช่เซียนละ
ตัวเนี้ย
ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เอาแมวตัวเนี้ยกูบอกว่าเออ
ไอ้วินมันมาเอาตัวผู้ เขาบอกคนเลือกหมักจะไม่ได้
เนาะมันนั่นแมวตัวมุดทุกอย่างแมงเดือดเลยเนาะ
หึ ตัวผู้ตัวเมีย
เมีย
อ่ะ
เมียหน่อยไป
ไม่ได้การเลยอ่ะเอ้ย
ไหน
เชื่อเดี๋ยวกูลื่น
เอาใส่ ตัวผู้
นะถ้ากูลองสนสามอีกแล้ว
เข้าไปในยิบ
ถือมาเลย
เขียนข้างนี้มันจะออกจากห้อง
เหนื่อย
ไอ้พี่ป๋ามึงเหม่ง
ไอ้
<laughs>
อุ้ยอีเหี้ย
เฮ้ย
ตะกาหัวเขวย
เรียบร้อยครับยายแล้ว ตอนนั้นไอ้วินไม่หมันบังวิน
วิน บอลดัง
แม่นนี่เว้ย
ก็นี่
กระด้างจริงไหม แหน่
เอาละ
เฮ้ย
เจ็บขาไหมล่ะ
เฮ้ยมันด่างเฮ้ย
เอาไปเถอะ
เฮ้ยจับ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 เฮ้ยมันด่างแล้วมันเหนียวนะ
เดี๋ยวถามถามคนใน YouTube
เห็นไหมครับผม
มันด่างหรือมันเหี่ยวครับนี่
ขาบนเท้าเดือด
นี่เอานี่
พี่เดี๋ยวคอยเก็บเดี๋ยวคอยเก็บไป
ทำไมล่ะ
ฝั่งมึงเดี๋ยวมึงก็ไปสอนประกาศต้องไกลอีกแล้วมึงกลับมา
เออ
ทำไมมึงไม่พูด
กลับมาแล้วก็หาย
ไม่หายใครจะมาขโมย
ด่างเนี่ย
เห็นปะ
แล้วนี่มันด่างไหมวะนี่
มันโดน มันเหนื่อยอะไร
มันขายแพงนะ
ถ้ามันด่างจริงที่มันไม่เหี่ยวนะ
กว่ามันเหี่ยววะเฮ้ย
นั่นไง
เหี่ยวเลยมันใบมันเหี่ยว
เออไหวมันเพิ่งออกหรือเปล่ามึงโดนมันกระด่างทุกอันแหละ
เรือมันกระด่างตัวอันไหนใหญ่แค่ไหนกระด่าง
อืม
เสียงแบบหลวมเลยอ่ะรูหลวมเลย
เอาไปเชื่อกูมันจะได้ตัวผู้ อย่าไปเลือก
เฮ้ยกระเป๋ากูล่ะ ไปเอาหมด
เออ
หลวมเลยเสียงหลวมเลยเมื่อกี้
อย่าไปเลือก
ลบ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 เลย
คนหลวง ไม่ไป สัน ทางนี้มันทางของวินหรือเปล่าวะ <laughs>
อะไร
กระโดดข้ามกระโดดข้าม
เนี่ยสันขอบนี่แหละแม็ก คือเปล่า
โอ้โหตะขาเทียมมาก
ไหนลูกพี่
อีเขียวอึมครึมตัวใหญ่ด้วย
บอกแล้ว นี่มันทางของพี่
พักของกู
บางวินหมานตรงนี้
นี่แหละ เดี๋ยวไอ้เหี้ยอะไรครับ
หุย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 กระโดดไปไหนหุย
เอาหน่อย
<laughs> รีบหลาย รีบหลาย
ไป ลุยต่อเลยให้รุ่น
นั่นไงแม็กแม็กอันเนี้ย เห็นไหม ทำไมกูเห็นปะ
ไม่ใช่
มันเป็นอะไร
ใช่มันไม่ใจ มันไม่ใจ
ตาดีได้ตาร้ายเสีย
ว่า นี่ตะกร้าใหญ่เขาต้องใช้แบบนี้
สวิง
โว้
เนี่ย
แม่งเอ้ยฟ้า
ปลาอะไรปลาอะไร เนี่ย
ประกันนี่คิดขี้
เนี่ยเอาเดี๋ยว
กูเดิมพันเลยสามหมื่นเอาไหมกัดกันกูตัวนี้ชนะ เอา
เนี่ย
นี่ แล้วมึงเอาใส่มันใส่ในหนังทีหลัง
โอ้โห
เนี่ยเช่นแม็ก
ว่าตัวนี้ไปกัดได้ไหม
เอานี่ไปใส่ไปใส่กินเบ็ดด้วย
โอ้ยไหน
เฮ้ยตรงนี้มันทางของวินวะ
โอ้ยไหน
โยนปล่อยมันละ
ตัวเมียงามตัวเมียงามเก็บไป
ตัวเมียหรือตัวผู้น่ะ ตัวผู้
ตัวเมีย
ทำไมมันเป็นสีเขียวล่ะ
มึงดูใช้น้ำมันอะ เฮ้ย เฮ้ยป้าเลย
โอ้ยขอ
ขอ
เฮ้ยตัวนี้มันทางของวินวะ เรียบร้อยครับ ปลากัดวันนี้ ลำบากมีแต่ตัวเมีย อันนี้ขอไอ้วิน
ได้ไหม อ่ะ
นี่นี่ไอ้วินไม่เก็บมาแล้วได้นี่ จะกระดังไม่ดัง
ไปบอกบอกเอ้ย
หลวมหลวม
คนนึงเขาก็จอบวันแหนี่ก็ไปเล่นน้ำ
ไอ้เหี้ย
เจริญจริงๆน้ำโคตรแรงอ่ะวันที่ผมมาวันนั้นยังไม่แรงขนาดนี้เลย ครับเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ มาสั่นปลากัดครับเดี๋ยวจะพาไปดูปลากัดกับบ้านทั้งหมดครั้ง ว่ามันเป็นจะมียักตัว เจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง mynamef ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนอีกอยู่ครับ เจอกันใหม่ไป